มันจะไม่ได้เป็นผู้แทนเพราะอย่างนี้แหละ
กราบขออภัยค่ะ
เจ้าของพื้นที่ไม่ได้พูดได้ยังไง ต้องขอโทษพี่ณัฐวุฒินะครับ เรียงตามอาวุโสกันละกัน แต่เสียดายจริงๆผมอยากให้พี่เต้นขึ้นมาพูดก่อน เพราะนั่นคือไฮไลท์ของการปราศัย ผมเองยังต้องติดตามฟังเขาเลย เราเป็นนักการเมืองเลยก็ต้องไปฟังกันเลยครับพี่น้องชาวบางน้ำเปรี้ยว คลองเขื่อนบางคล้า ที่เคารพรักทุกท่าน40 ปีแล้วครับ40 ปีแล้วครับ ที่เราเป็นญาติเรามีความสัมพันธ์กัน พ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย หัวคะแนนผมเยอะมาก ผมเคยไปอย่าง นั่งหน้าเนี่ย ตั้งแต่แต่งงานเขาบวชลูกเขาแต่งลูกเขา นะครับ40 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เราเปรียบเสมือนพี่น้องกัน ผมรับใช้ตั้งแต่ปี 2529 โดยเฉพาะบางน้ำเปรี้ยว 16 ปีที่เป็นผู้แทนโดยตรง พอ 2544 ผมเลือกตั้งมา 6 สมัยเป็นผู้แทนในเขตบางน้ำเปรี้ยว หลังจากนั้นก็เปลี่ยนรัฐธรรมนูญแบ่งเขตเป็น 4 เขต แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ที่ผมบอกว่าเรามี 40 ปีเนี่ย เพราะว่าครอบครัวตันเจริญก็ยังมาเป็นผู้แทนแทน เสียดายวันนี้มาไม่ครบมาสวรสพี่เขย แล้วก็ไอ้สองพ่อลูกพี่เชษฐ์กับรัชพลซึ่งเป็นสสเขตนี้ ไปต่างประเทศไม่ได้มา เพราะฉะนั้นเรามีความผูกพันไม่ใช่แค่ผู้แทนกับประชาชน เรามีความผูกพันเหมือนกับครอบครัวเดียวกัน แล้วโดยเฉพาะยิ่งตรงนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันว่า ผมครอบครัวตันเจริญนั้นรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวฉะเชิงเทรามาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมาโดยตลอด เมื่อตะกี้นี้ ความจริง ท่านหัวหน้าท่านไม่รู้พูดผิดไปหรือเปล่า บอกยังไม่มีไฟฟ้ายังไม่มีอะไรผมจำได้ว่าตอนผมเป็นรัฐมนตรีตอนผมเป็นผู้แทนมา16 ปีแก้ไขให้เกือบหมดแล้วนะ แต่ถ้าตรงไหนยังมีต้องโทษไอ้คนปัจจุบันครับไม่ใช่โทษผม เพราะว่าสมัยผมนั้นนะผมทำให้หมดแล้วแต่พอบ้านขยายไปถ้าไม่มีโทษผมไม่ได้แล้ว สมัยก่อนที่พวกเรา จำได้ไหมตลาด16มาตลาดบางน้ำเปรี้ยว โอ้โห รถธรรมดามาไม่ได้แล้วครับต้องเอาสองเพลา จนพวกเราร่วมมือร่วมใจกันที่ผมบอกว่าตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ยตรงนี้ต้องเป็นทางลาดยางอย่างดี สมัยก่อนเนี่ยเล่าให้พวกท่านทั้งหลายฟัง หาเสียงก็โดยทางเรือ จะไปหนองจอกก็ไปทางเรือผ่านสอนแสบผ่านคลอง17ไม่มีถนนอย่างนี้หรอกครับผมเป็นผู้แทนแต่สมัยนั้น จนเดี๋ยวนี้ ทุกบ้านมีรถเก๋งหมดแล้ว แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับวันนี้ มายืนยัน ในฐานะที่เป็น ครอบครัวเดียวกัน ในฐานะที่เป็นนักการเมืองเป็นผู้แทนของพ่อแม่พี่น้องชาวบางน้ำเปรี้ยวคลองเขื่อนบางคล้า ผมไม่ได้มาลงเองตระกูลตันเจริญก็ไม่ได้ลงมาเองแต่มี ครอบครัว เหมือนกับครอบครัวตันเจริญ คือไอ้ปลัดโจ๊ะเอามาลงแทน จริงๆแล้วเนี่ยมันจะไปเป็นนายอำเภอ ผมบอกมึงจะไปเป็นทำไมนายอำเภอ มึงมาลงแทนอานี่เพราะว่ามึงเป็นผู้แทนมันใหญ่กว่านายอำเภอ สั่งนายอำเภอได้ แล้วก็ผมเอามาลงเนี่ย ในฐานะที่เป็นปลัดอำเภอเนี่ยในฐานะที่อยู่กระทรวงมหาดไทยที่ช่วยเหลือประชาชนเนี่ย จับปลัดมันมาไหว้ประชาชนซะบ้าง ให้มันมาเรียนรู้ชีวิตจริงๆว่าประชาชนเนี่ยต้องไปกราบไหว้เขาเวลาประชาชนขึ้น บนอำเภอเนี่ย เจ้าหน้าที่อย่าไปตวาดเขาต้องไหว้เขาก่อนเหมือนกับไปลงไป ธนาคารเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะไหว้ก่อนอย่างเงี้ย ให้เขามาเรียนรู้จริงแล้วก็ไปอบรมพวกข้าราชการพวกปลัดอำเภอทั้งหลายอย่าลืมนะ พอเป็นผู้แทนแล้วไปอบรมพวกข้าราชการทั้งหลายว่าให้บริการประชาชน ทำให้ดี เพราะฉะนั้น วันนี้ที่ผมมายืนยันเนี่ยเพราะต้องการให้พรรคเพื่อไทย ได้มีโอกาสเป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง ได้มีโอกาสที่มาใช้สโลแกนว่า คนไทยไร้จน เพิ่มรายได้ลดรายจ่าย ให้โอกาสหรือขยายโอกาส ไอ้คนไทยไร้จนเนี่ยตอนนี้มีตัวเลขแค่คนจนเนี่ย 3.4 ล้าน มันก็ไม่มากหรอกครับ ไอ้คนจนเนี่ยมันเขาตัดกันที่เดือนละ 3,000 ก็ไม่เยอะ จริงๆแล้วถ้าเป็นรัฐบาลเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมาก ตั้งกองทุนสักกองทุนหนึ่งแล้วก็เอาเงินไปบ้านไหนที่มีไม่ครบ 3,000 ไป 3,000 มันก็ไร้จนหมดละคนไทยแต่เราไม่ต้องการแค่นั้น เราต้องการเอานโยบายที่มันกินได้ที่เคยเป็นประชานิยมที่มันกินได้ที่ประชาธิปไตยกินได้คือนโยบายของเพื่อไทยเนี่ย ที่ประชาชนเชื่อ30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านที่เราเริ่มมาเนี่ยที่พวกเราเชื่อมั่นเหลือเกิน เราจะเอานโยบายที่เราจะทำเนี่ย นอกจากคนไทยไร้จนและคนไทยต้องรวยยิ่งยิ่งขึ้น มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เอาตั้งแต่เกิดนะครับ นโยบายของเราก็คือพอเกิดมาปั๊บเนี่ยเราดูแลเลย เปิดบัญชีให้เด็กทารกเลยใครมีลูกเนี่ย ยากมีจนเนี่ยเราให้เลย เดือนละ 3,000 บาทจนครบ15 ปีเพราะอะไรเพราะเวลาครบ15 ปีเขาไปเรียนม.ต้นเสร็จเนี่ยเขาจะได้ ทำทิศทางเขาถูกมีเงินทุนก้อนเล็กๆก้อนหนึ่ง เพื่อจะไปเรียนอาชีวะหรือจะไปต่อปริญญาตรี เสร็จแล้วในระหว่างเรียน ก็มีกองทุนจะเรียนต่างประเทศก็ได้จะเรียน ประเทศไทยก็ได้เพราะมัธยมต้นมันเรียนฟรีอยู่แล้วพอมัธยมปลายเราก็จะมีกองทุนให้ จะไปต่างประเทศก็ได้มีกองทุนให้ เด็กคนไหนเรียนดีๆเรายิ่งส่งไปต่างประเทศเลย ในระหว่างเรียนจะเรียนอาชีวะก็ดีเราก็จะมีงาน ให้ไปฝึกงานตามโรงงานต่างๆเพราะฉะนั้นลูกหลานท่านไม่ต้องห่วงแล้วครับ ลูกหลานท่านรับรองว่าเรียนดี มีงานทำ ที่เราใช้คำว่าเรียนได้งบจบได้งานเพราะว่าเราจะจับแมทชิ่งระหว่างโรงงานกับหลักสูตรเรียนเนี่ย เอานักเรียนจริงๆเนี่ยที่เรียนเนี่ยเอาไปฝึกในโรงงานเลยเราให้เครดิต แล้วก็ไอ้โรงงานที่ต้องมาร่วมกับเราเนี่ยเราจะลดภาษีให้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นนโยบายที่เราคิดเพื่อส่วนรวมโดยเฉพาะ พอท่านเรียนจบ พ่อแม่ก็ไม่ต้องไปห่วง เพราะว่าพ่อแม่นั่นเรามีเงินให้ถ้าใครจนก็ 3,000 บาทให้ครบ แล้วนอกจากนั้นเหมือนตะกี้ที่ท่านหัวหน้าบอกเรามีเตรียมการไว้ว่าถ้าอีกหน่อยถ้าท่านแก่ ท่านจะมีเงินจากหวยเกษียณ หวยเกษียณเนี่ยมันก็เหมือนสลากออมสินแล้วครับ เราไปฝากไว้สลากออมสินถ้ามันถูกรางวัลเราก็ได้เงินเพิ่ม แต่หวยเกษียณเนี่ยไหนๆทุกท่านเนี่ยตะกี้ใครถามว่าใครเล่นหวยบ้างเนี่ยไม่ค่อยยกมือเลยจริงๆบางน้ำเปรี้ยวเล่นมากที่สุด การพนันบางน้ำเปรี้ยวนี่เยอะที่สุด เมื่อก่อนผมเอาลูกน้องมาเป็นสารวัตรใหญ่อยู่ มันรายงานอยู่เรื่อยจะจับบ่อนนู้นบ่อนนี้บอกเฮ้ยตรงนั้นหัวคะแนนกูมึงอย่าเพิ่งไปจับ เพราะฉะนั้นพอเราไปซื้อหวยเนี่ยเงินมันไม่ไปไหนเงินไปสะสมครับ ไปสะสมจนกระทั่ง เกษียณเราเบิกเงินที่เราไปซื้อทั้งหมดเนี่ย ที่ว่าใบละ50 บาท ห้ามเกิน 3,000 มันจะสะสมไปเรื่อยๆจนกระทั่ง เกษียณแล้วก็เงินพวกนั้นก็คืนส่วนรางวัลที่มีรางวัลที่1 1 ล้านบาทมี5รางวัลรางวัลเลขท้ายอีก10 ล้านบาท รางวัลละพันหรือหมื่นผมจำตัวเลขไม่ได้ อันนั้นก็เป็นรางวัลที่เราได้เหมือนกับได้ดอกเบี้ยได้ โบนัส และเงินที่เราสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่นั้นเขาจะเอาเงินกองทุนตรงนี้ไปทำให้มันเกิดงอกเงยมีผลประโยชน์มากขึ้นเพราะฉะนั้นเราลงทุนไปสมมติเราลงทุนไป ทั้งหมด 500,000 บาทมันอาจจะได้ 500,000 บวกบวกบวกนิดหน่อย อันนี้เราคิดเป็นโครงการให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหมด เราไม่ได้คิดแค่ว่าคนไทยไร้จนแต่คนไทยต้องไม่ยากจนแล้วก็ไม่เดือดร้อนเมื่อเกษียณเพราะฉะนั้นพ่อแม่ ที่แก่เฒ่าไปเนี่ยก็ไม่ต้องมาห่วงลูกหลาน ว่าจะเอาเงินที่ไหนส่งมาเรียนวะเอาเงินที่ไหนจะดูแลตัวเองวะถ้าเกิดลูกหลานไม่มาดูแลเราแล้วเราจะดูแลตัวเองได้ยังไงรัฐบาลก็ดูแลให้ คนเกิดรัฐบาลก็เริ่มดูแลให้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็มายืนยันนะครับว่าถ้าเอาโจ๊ะเข้าไป บอกหัวหน้าก่อนถ้าโจ๊ะมันได้ผมเป็นรัฐมนตรีนะ ยืนยันด้วยหัวหน้ามันอยู่ไหนแล้ว ไอ้ที่อย่างนี้หนีแล้ววะ หัวหน้า ถ้าโจ๊ะมันได้ผมเป็นรัฐมนตรีนะ ไหนยืนยันได้ตบมือหน่อยสิ ก็ฝากโจ๊ะนะครับ มายืนยันซะดี นี่อุตส่าห์หลบแล้วนะเลยมายืนยันบนนะ <laughs> ก็ฝากโจ๊ะนะครับวันที่8 กุมภาพันธ์นี้คงไม่รบกวนมากเพราะเรามากันนานแล้วเดี๋ยวจะให้ไฮไลท์ของท่านณัฐวุฒิท่านเต้น ได้มาพูดจาปราศัยซึ่งสนุกมากนะครับมีสาระ แล้วก็ดีๆทั้งนั้น ครับท้ายที่สุดนี้นะครับ พรรคเบอร์9โจ๊ะเบอร์3ฝากไว้ด้วยครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอ